พระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ยังไงโยมเป็นพระอรหันต์เพราะว่าใจไม่ไปคิดข้างนอกตัวตน เข้าใจไหมฮะ เวลาเดินใจท่านก็อยู่กับเดิน เวลานั่งใจท่านก็อยู่กับนั่ง เวลานอนใจท่านก็อยู่กับนอน เวลากินใจท่านก็อยู่กับกิน ท่านไม่ได้จิตส่งจิตออกข้างนอกเหมือนคนปุถุชน จึงเรียกว่าพระอรหันต์ ไม่หันลีหันขวางแล้ว ไอ้เรานี่กินก็คิดถึงเรื่องโน้น กินก็คิดถึงที่นี่ เอ๊ะไอ้โน่นก็อร่อยนี่ว่าไอ้นี่ก็อร่อย เอ๊ะเดี๋ยวไปร้านโน้น เดี๋ยวไปร้านนี้ให้มันดีกว่านี้นี่ กินแล้วเราไม่ได้จิตเราไม่อยู่ที่กิน หันลีหันขวาง อยากจะกินอย่างโน้นอย่างนี้ ไม่เหมือนพระอรหันต์พระอรหันต์นี่กินแล้วจิตท่านมีพลังอยู่กับกินท่านไม่เอาจิตไปไว้อื่น สักแต่ว่ากิน เวลานอนใจท่านก็อยู่กับนอนไม่ได้คิดเพ้อฝันไปอย่างอื่น กายนอนใจท่านก็อยู่ดูกายนอนตลอด เดินกายท่านก็ดูว่าตัวเองในเดินเท้าขวาเท้าซ้าย ท่านดูการเดินตัวเองตลอดเวลา การเรียนเป็นพระอรหันต์คือการเรียนไม่โกรธ คือคนเราพอใจอยู่กับตัวแล้วไม่โกรธ เช่นเขาด่าปุ๊บเนี่ย เขาด่าปุ๊บได้ยินเสียงเนี่ย ถ้าเป็นพระอรหันต์จะเป็นไง ก็รู้แต่สักว่าเสียงเนี่ย เสียงมันอยู่ที่